ไอติมจ้ะไอติม อืม ไอติมโคน ห่อนแห้งจ้ะ อันนี้ อยู่ใต้ต้นมะขาม อืม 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 สวัสดีจ้า เจี๊ยบพาแซ่บ channel จ้า ทุกคนเย็บได้อันนี้มา พี่น้องเอามาให้จ้ะเพิงมิ่ม หรืออีหยังกับบ่ฮู้กินอย่างเดียว แบบ บ่แม่นบ่แม่นเพิงเลี้ยงหรือบ่อีแม่นอีหยังเลี้ยงเลยจ้ะเป็นของแท้ธรรมชาติเฮาเลย ได้มาจากต้นบักม่วง มาจ้ะฮ้อนๆจั่งซี้ต้อง บ่ฮู้อันนี้มันมีตัวอ่อนมันบ่ อืม โอ้ยตัวอ่อนมันจะเป็นตัวแก่ละจ้ะ กินได้คือเก่า ซิมมันก่อน อืม มันมัน ที่จริงอาหารอันนี้มันมันได้แก่ค่ะมันมันหย่ำได้เลยจ้ะมันกลืนลงไปได้เลย อืม เดี๋ยวสิเอาอันนี้ใส่นะมันจังหวาน อึ๊บน้ำผึ้ง นี่ สายหวาน อืม หวาน หอม ไม่ได้หวานค่ะได้จ้ะ ได้ความมันจากตัวอ่อนมัน อืม อืม อื ม อืม ตัวอ่อนจะเป็นตัวแก่ละเสียดาย โอ้เสียดายแท้ แต่มันก็ยังถือว่าเป็นตัวอ่อนอยู่จ้ะ น้ำผึ้งเดือนห้า กินน้ำข้าวเหนียวนะจ๊ะเนาะ โอ้เสียดายแท้ อากาศร้อนๆ เก็บแช่ตู้เย็น อืม อืม ใบบักม่วง เสียดาย แต่น้อยๆยังบ่กินเลยจ้ะ บ่มัก พอแต่อายุหลายขึ้น มันละคิดอยาก อืม น้ำผึ้งมะนาวเนาะจ้ะเนาะ เสียดาย อันนี้มันจะกินมันจะยำได้เลยมันอ่อนๆกลืนลงไปได้เลยจ้ะ เย็บกินเบิดหลายห้างเลยจ้ะ <laughs> จะบ่ได้อัดคลิป ซื้อนำเขาเจ้าหามาขายก็ซื้อ กินเบิดสามห้างละมั้งห้างละร้อย อืมอันนี้พี่หนองมาหาจ้ะ เพิ่นเอามาฝาก ต้วยไป อืม อยู่ข้างบ้านจ้ะ บ้าน นั่งกินอยู่ใต้เออ ใต้ต้นมะขาม อืม อืม ลองบีบบักนาวนะ บีบบักนาว อืม น้ำผึ้งมะนาว อืม อืม หอมหวาน หอมบักนาวเพิ่มขึ้นไปอีกจ้ะ อืม อืม กลับมาบ้านเฮาเนาะจ้ะอยากกินหยังกะ ก็กินจ้ะ ขึ้นไปกรุงเทพมันก็มีอยู่สั่งนำเพจนำหยัง ความหวานความหอมมันเหมือนแบบ เขาจะ เหมือนหวานน่ะมันจะเหมือนแบบ มันหวานเสียดๆหวานแบบเสียดๆมันบ่ได้หวานแบบอ่อนๆหวานแบบอ่อนละมุนคือจั่งแบบ ที่เรามากินอยู่บ้านล่ะหาได้เองตามธรรมชาติที่แบบ ที่คนรู้จักเขาหามาให้จั่งซี้แหมจ้ะ อันนี้คิดไปเองบ่รู้หรือ หรือจั่งใด สั่งไปกิน ตามเพจตามหยังก็มีจ้ะ อืม บ้านติดถนน ซาดลงไปจ้ะ อืม อืม มาแต่ไสป้า
มาแตวัด อัน อีหยังละวัดงามๆผม วัดหัวนาค่ำไหมนะ
หัวหน้าค่ำ
หัวนาค่ำไม่เห็นอีหยังนั่น
กินอันผึ้งผึ้งแม่นบ่เขาเจ้าเอิ้น
เมียม
มิม โอ้ <laughs> อัดวิดีโอ <laughs> ป้าบอกว่า มันเป็นมีมจ้ะมีมมีมเนาะจ้ะเนาะ อันที่เย็บสั่งอาจจะเป็นผึ้งมาจ้ะมันก็เลยความหวานมันก็เลยอาจจะแตกต่างกัน ที่สั่งอยู่นำเพจนำหยังอะ แต่ว่าเย็บมักมีมนี่แหละเย็บว่าเย็บมักมีม อืม เอาเนาะจ้ะเนาะ พอแล้วจ้ะอากาศร้อนๆของหวานๆเย็นๆกะซอยได้นิดนึงจ้ะเพราะว่าอากาศบ้านเฮามันร้อนนะจ้ะเนาะมันอยู่บ่ได้แฮ่งเปิดพัดลมมันแฮ่งอายความร้อนมันแฮ่งแบบ เป็นอายร้อนมาจ้ะกินมานั่งใต้ต้นมะขามไคแน่ พออยู่ได้จ้ะเนาะจ้ะเนาะคือเก่าหันกินบ่สุภาพหรือม่วงมั่งใดก็ขอโทษขออภัยทุกคนนำนะจ้ะเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ อ่าฝากไว้แค่นี้จ้าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนำเนาะจ้า ไปละจ้า